คั่วหมูกับพริกแกงก่อน คั่วกระดูกหมูกับพริกแกงก่อน หมูกับพริกแกงก่อน อ่ะ รวนไว้ก่อนเนาะจ้า ให้กระดูกหมูสุกก่อน เดี๋ยวเติมน้ำเติมฟัก เอ้า ที่ใส่ <coughs> หลายอย่าง ผักอ่อมแซบ ผักตำลึง ผักชี บักฟักจ้ะพี่น้อง ฟัก ผักอ่อมแซบสิแม่นลักษณะอย่างนี้เด้อพี่น้องนี่เด้อ ผักชีลาว ใบแมงลัก ผักอีตู่ เอ้า ผักต้นหอม เอาใส่สารพัดผัก เอาตำลึงก็สิใส่ เด็ดใส่ เดี๋ยวรวนกระดูกหมูให้สุกก่อน แล้วต้มกระดูกหมูให้เปื่อย สิใส่ฟัก ใส่ผักก่อน ใส่ผักรวมๆ นั่นแหละจ้า เป็นอันดับสุดท้าย นี่จ้ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเนาะจ้า ผักสุกแล้วก็ ไป เดี๋ยวเตรียมตัวกินข้าวกันจ้า กระเทียมก่อนจ้า
มะนาว
ผงนัว น้ำปลาร้า ตำบ่หลาย อย่าใส่หลายมันจะเค็ม จะเหวี่ยงไปเหยียบไปแล้วโดนทำไมแล้ว บอกก็ไม่ฟัง มีแต่ถ้วยจานนะวางอยู่ในนั้นน่ะ ลวกๆ สวัสดีจ้าพี่น้อง พบพ้อกันในช่อง
ไนท์channel ครับ
อ่อมหมู กินข้าวเช้ากัน อ่อมหมูกับส้มตำ คือหิวได้นี่ ผักกับอันเก่า อันนี้ก็จะมีซุปเห็ดอันเหลือมื้อนั่น ใส่ตู้เย็นไว้กินอีก ตื่นเช้ามา แดดเปรี้ยงเลยจ้ะ นี่ก็ปั่นผ้าถิ่มไว้อยู่ ปั่นผ้าห่มผ้าหยัง ผ้าปูที่นอน ทางนี้มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน ทางนี้บ่มีมื้อใดเลยว่าจะมีฝน ตื่นมาคือแดดเลยจ้ะ สลับที่ก่อน นี่แม่มัก หลานก็มาเล่นนำแต่เช้าพี่น้อง แต่เพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง เพิ่นก็เลยบ่มากินข้าวนำ บักหลานอ้วนน่ะนะ เพิ่นมาแต่เช้าอยู่ มาเล่นนำอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่กล้าเข้ากล้อง เป็นบางอารมณ์ อารมณ์ก็อยากเข้า อารมณ์ก็บ่อยากเข้า บ่เข้าก็เลยบ่ได้กินข้าวนำ ว่ามีถ่ายงานเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน อ่อมกระดูกหมูใส่ผักหลายอย่าง แซ่บปะแซ่บ เพียวมาเหอะมาเข้ากล้องมากินข้าวมา กินเปล่า ไม่อยากเข้ากล้องก็แล้วแต่ กินได้เปล่า กินไม่ได้มันเผ็ดเหรอไม่กินพริกเหรอ กินพริกได้ยัง กินพริกได้หรือยังถามก็พูดดิเวลายังก็พูดเก่งจะตาย แบบ กินพริกไม่ได้ด้วย เครื่องซักผ้าก็ปั่นเสร็จแล้ว อันนั้นก็ต้องขึ้นไปนั่งกินบนนู้นอ่ะ ขึ้นบนโต๊ะไป ขึ้นบนโต๊ะ
ยืนกิน
ยืนนะเข้ากล้องนะ ถ้าไม่อยากเข้ากล้องไปนั่งบนโต๊ะนู่น มันจะเห็นแต่แขน พี่ได้เอาแก้วน้ำหลบให้มันขึ้น เอาหลบออกไปเลยตักใกล้กระติกน้ำไม่ต้องตักมาตั้งไว้แล้วลูกมันจะโดนกันหก ไปขึ้นไป ปีนโต๊ะเลยอ้วน ปีนขึ้นไปเลยฮึบ ฮึบว้ายหลานก็ได้ยากเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยคอยละเมื่อยเด้เมื่อยน้ำลูกชาวบ้านนี่ละ มาเข้ามากินเลย ลองชิมนี่กินได้เปล่ามีพริกมั้งแต่มันมีพริก ใหญ่เป็นบ่าวแล้วกินพริกไม่ได้เยอะลูกหลานกันเลย กินเลยกินเลย
ลืมล้างมือ
โอ้
ไปแล้วไป
ไปจับอะไรมา กินมา
เล็บดำเป็นเปีย ข้าวเหนียวติด ไปล้างมือก่อนไป
เล็บไปดำดำ มันจะ เหยียบใครวะ เหยียบพี่แฟร์ แบบ ผมกระดูกนี้ ไหนอร่อยไหม
อร่อยครับ
มันไปล้างตรงไหนมาวะ
ต้องอม
ดันตูดไปหน่อย แต่ป้าบอกว่าใส่ถุงเท้าแล้วไปเหยียบเอาขี้ฝุ่นเข้ามาบ้านป้า วุ่นวายจริง เด็กไหมกิน หนูดันไกลป้าก็ไม่ถึงเองลูก โอ้ยอ้วนเลย ปั่นไปเลย ปั่นไปเลยไปเล่นอะไรมาเฮ้ยน่ะมือติดตีนโอ้
โอ้ย
ดินติดมือ อะไรท่านไม่ถูก
ไปเล่นอะไรมา
เล่นดินนั่นน่ะ
ไม่เห็นเละเลย
ไปคว้าอะไรมาเฮ้ย ครับกินเลยกินอะไรก็กินลูก
นู่นเขาเบียร์ก็ แก้ว
ฝากหน่อยด้วยจ้าพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ไนท์channel เนี่ยด้วยจ้า ช่วงนี้ก็อย่างที่ไทยเห็นว่าสุโขทัยแล้งแห้งเด้อจ้า มันจะบ่มีฝนเลยค่ะ แล้งก็เลยพาพี่น้องไปหาอยากหากินยังบ่ได้ ก็สิได้อยู่แต่บ้าน
มันเปื้อน
ส่งกำจะ
มันเปื้อน
ถึงจะได้อยู่แต่บ้านก็ส่งเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อจ้าพี่น้อง
เอา
อย่ารำคาญอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า เป็นไปได้อะข่อยก็มีแต่อยากไปหาอยู่ในป่าหาอยากหากินนะจ๊ะ
ถ้ามีแต่ที่ทานได้ไง
แต่ว่า มันแล้งอะพี่น้องภัยธรรมชาติเนาะ ฝนทั้งอื่นตกอยู่แต่ทั้งนี้บ่ตกเลยจ้ะ เมื่อเช้านี่มีละอองมาคล้ายๆเหมือนตอนที่แบบไงล่ะปลายฝนต้นหนาวเลยไหมจ๊ะ ปลายฝนต้นหนาวอะ เลย เบิ่งแล้วคือสิบ่มีหยังได้หาดอกเห็ดก็คือบ่ได้พาพี่น้องหา ยังก็คือสิบ่ได้พาหาแต่มันแล้งแห้งอีหลี อย่างที่พาให้เบิ่งคือเขาชาวบ้านเขาก็ตายเบิดแล้วแล้วจ้ะทั้งเขาทั้งมันนี่ตายเป็นแถบๆแล้ว ทั้งอื่นฝนตกจนน้ำท่วมแต่ทั้งนี้บ่มีฝนเลยจ้ะ ที่มีข่าวน้ำท่วม สะพานแถวในเมืองตัวเมืองสุโขทัยเนี่ยก็คือว่าน้ำลงมาจากทางเหนือเด้อจ้ะมาจากแม่น้ำยม ก็เลย บ่มีน้ำเอ่อมาแต่ว่าฝนบ่มีเลยพี่น้อง อย่างที่ถ่ายให้เบิ่งถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก็คือว่าน้ำมันก็ตายข้าวก็ตาย บัดนี้ คนมักเข้าป่าคือข่อยนี่ติ ใจอยากขาดอยากไปหา บ่ค่อยได้อยู่บ้านแต่ต้องไปมันก็บ่ได้หยังมันมีแต่แดดจ้ะ แซ่บ แซ่บกระดูกหมูไอ้อ่อมกับส้มตำ เจียบ เจียบอ่อม ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้าพี่น้อง อยู่เที่ยงนี้มีสุอย่างให้หาแต่ว่ามันแรงเลยไม่ได้ไปหา เห็ดปวกเห็ดโคนหน่อไม้ผักหวานยังมีเมดเต็มภูเขาเหล่ากาเพราะว่ามันอยู่ติดเขาหลวงแล้วจ้ะเขาหลวงสุโขทัยอะจ้ะ
ลูกลองเบสไหม
แต่บัดนี้บังเอิญว่ามันแรงแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เลยตามธรรมชาติแล้วจ้ะ เราก็ฝืนมาได้ อะไรอ่ะ
ไปล้างมือ
เอาลงสิจะหก เด็กน้อยก็วุ่นวายขนาดนี้ ใส่ฝักแน่ใส่ ต้นหอมผักชีใส่ผักออมแซบออมหยังสารพัดผักพี่น้องแซ่บๆก่อนละหมักกินผัก มือม่วนรวด นี่ไง แซ่บน้ำกันได้ แล้วก็จะได้ ไปตากผ้ากินข้าวอิ่ม เช็ดมือให้แห้ง แล้วไปเอาน้ำมันอยู่ในขวดน่ะเอา
ฮะอ๋อ
น้ำมันพืชอ่ะ ไปหยิบขวดน้ำมันพืชมาไปเดี๋ยวป้าจะบอกวิธีไปลูกไป เช็ดมือหนูให้แห้ง คนอุบลจังไดกินข้าวเหนียวบ่เป็นบัด ไปเฮ็ดหยังมาบุล่ะข้าวเหนียวติดมือขนาด <laughs>
อืม
นั่นแหละเช็ดมือให้แห้งยัง
แล้ว
อันนี้ ไม่ต้องเอานิ้วจุ่มลงไปเอานิ้วชี้จิ้มลงไป
ลูก
เอามาลูบมือให้ทั่ว นั่นแหละเอาลูบมือให้ทั่วเลยไปขึ้นไป ไป ขึ้นมานั่งกิน
ข้าวจะได้ไม่ติด
เออนั่นแหละทีหลังจำไว้นะ จำไว้นะว่าโอ้โหตายเลยกู เพียวเองก็ฉลาดหน่อยดิลูกเองก็เหยียบมุมนี้เนี่ยเหยียบมุมเก้าอี้พี่ไนท์เนี่ยก็ขึ้นดิ นั่นแหละไม่อยากเข้ากล้องดีนะ ทีหลังอ่ะกินข้าวเนี่ยถอดถุงเท้านะ รู้ไหม เวลากินข้าวเขาไม่ให้ใส่รองเท้าไม่ให้ใส่ถุงเท้าหรอก
เท้า ไม่ติดจริงด้วย
ไม่ติดอย่าเอาไปเช็ดกางเกงสิ ไม่ต้องเอามือไปเช็ดกางเกงแล้ว กินข้าวอยู่อย่าเอามือไปเช็ดอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากางเกงเราเปื้อนหรือเปล่า กินเลยโอ้โหอยากกินส้มตำเหรอลูก กินอร่อยไหม อร่อยไหมเอากิน อยากหน้าอย่างเดียวไม่อยากออกกล้องแต่ก็เดินไปเดินมาออกหลายรอบแล้วแหละ
หลายรอบแล้ว
เอาผ้านั้นมาลองเลย เดี๋ยวโต๊ะพองเนี่ย โต๊ะไม้สักด้วย โต๊ะไม้สักอะไรนั่นด้วย ให้มันลองไว้ให้มันลองไว้
เอาเศษอาหารใส่นี่
เอาให้น้องเลยให้เด็กๆให้ถุงทองไปเลยนะเศษอาหารน่ะ
พวกข้าวที่ติดมือ
อย่าลืมนะจ๊ะพี่น้องฝากคลิปฝากช่องน้ำเลยนะจ้าคลิปนี้ก็สิ ลาพี่น้องสำนีนะจ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ้าหลานมันอายไหมจ้ามันกินข้าวบ่ค่อยแซ่บ มันอายกล้อง บางอารมณ์เพิ่นก็อยากออกกล้องบางอารมณ์เพิ่นก็อยากออกกล้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายหน่อยนะจ้านาย channel หน่อยนะจ้าพี่น้อง ฝากคลิปไปเพียงสำนีเนาะจ้าพาหลานกินข้าวมันอิ่มกันจ้าสวัสดีจ้า
ครับ
กด